เอารสช็อกโกแลตไหมครับ
มีรสอะไรบ้างครับ
มีรสสตรอเบอรี่กับรสช็อกโกแลตครับ
อยากได้วานิลามีไหมครับ
มีครับ
ครับ ขอวานิลาหน่อยครับ
แต่สตรอเบอรี่
ได้ยังครับ
ได้แล้วครับ
เท่าไหร่ครับ
ชอบเป็ดเก้าครับชอบเป็ดเก้าครับ
สองแปดเก้าครับ ขอหอมพ่อค้าทีได้ไหมครับ ไม่ได้เหรอครับ ขอหอมพ่อค้าทีหนึ่งครับ I love you.
Love you.